เขตสาธิตความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าจีน SCO ที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานตง ได้ให้บริการรถไฟบรรทุกสินค้าจีนยุโรปแล้ว 4,803 ขบวน นับตั้งแต่ก่อตั้ง จากข้อมูลของศุลกากรท้องถิ่น มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ 33% ต่อปี เขตสาธิตแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองชายฝั่งชิงเต่า เริ่มได้รับการเสนอให้พัฒนาในปี 2561 และได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของประเทศสมาชิก SCO จนถึงปัจจุบัน รถไฟบรรทุกสินค้าจีนยุโรปได้ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์มาตรฐานรวม 394,000 ตู้ และสินค้ามากกว่า 3.3 ล้านตัน ปัจจุบันเขตสาธิตมีรถไฟบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศ เปิดใช้งาน 22 ขบวน เชื่อมต่อ 54 เมืองใน 23 ประเทศสมาชิก SCO และประเทศในข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง เขตสาธิต SCO มุ่งพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ ศูนย์การค้าที่ทันสมัย ศูนย์ความร่วมมือด้านการลงทุนสองทาง รวมถึงศูนย์กลางธุรกิจ การท่องเที่ยว และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างฐานความร่วมมือด้านการศึกษา และการท่องเที่ยวระหว่างกลุ่มประเทศ SCO